ขอแนะนำ Soft Skills Whisperer Podcast น้องใหม่ที่จะช่วยให้คุณเปิดประตูสู่ศักยภาพอย่างไม่มีขีดจำกัดของคนทำงานในโลกยุคใหม่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของการ Up Skill ในการทำงานกับ Soft Skill Whisperer อี พี ที่หนึ่งครับ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผม เว เวสารัช โทณผลิน Productivity Coach and Team Collaboration Facilitator นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารตัวเองเพื่อสร้างประสิทธิผล และการบริหารทีมเพื่อสร้างการร่วมมือร่วมใจครับ คุณกำลัง Burnout จริงๆหรือเปล่า วิธีตรวจสอบและก็หาแนวทางแก้ไขภายใน สอง นาที ตอนนี้ถ้าเกิดคุณกำลังรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานมาตลอดทั้งวัน แล้วก็เริ่มรู้สึกเกลียดงานของตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตโดยรวมเนี่ย สร้างผลลัพธ์ได้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ โปรดรู้เอาไว้นะครับว่าคุณไม่ได้ประสบภาวะนี้เพียงลำพังครับ เพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกทั้งสามรูปแบบเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสภาวะ Burnout หรือว่าที่เราเรียกว่า Burnout Syndrome ซึ่งเป็นศัพท์ที่องค์การอนามัยโลกบัญญัติให้เป็นอาการที่ส่งผลกระทบต่อคนทำงานอย่างเป็นทางการตั้งแต่เมื่อประมาณ ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงรอยต่อของการทำงานที่ออฟฟิศกับการทำงานที่บ้านนะครับ สู่ยุคปัจจุบันที่เป็นการทำงานแบบผสมผสานหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Hybrid Work ทุกวันนี้นะครับ มีทั้งการเข้าออฟฟิศบางส่วน ทำงานจากที่บ้านหรือที่อื่นอีกบางส่วนนะครับ แล้วก็ต้องประสานงานผ่านหน้าจอด้วย ซึ่งจริงๆแล้ว Burnout จริงๆเป็นยังไงครับ สภาวะ Burnout ต่างจากความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยรายวัน หรือว่ารู้สึกเบื่องานเป็นพักๆเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า Burnout ที่แท้จริงเป็นความเครียดเรื้อรังที่สะสมอยู่ในจิตใจของเราต่อเนื่องยาวนานหลายเดือนเลยครับ หรือว่าอาจจะเป็นหลายปีเลยด้วยซ้ำ ซึ่งจะส่งผลต่อประสิทธิภาพและก็ความสุขในการทำงานอย่างรุนแรงเลย คริสเบลเล่นะครับเป็นนักเขียนชื่อดังที่ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของ productivity เขาเขียนหนังสือชื่อ The Productivity Project นะครับ เขาบอกเขาเคยประสบภาวะ Burnout แล้วเขาก็ได้เข้าไปปรึกษาพูดคุยสัมภาษณ์กับ ดอกเตอร์คริสติน่า มัชลาชนะครับ ซึ่งเป็นนักวิจัยด้านสภาวะ Burnout เรียกว่าอันดับต้นๆของโลกเลย เป็นคนที่เขียนหนังสือชื่อ The Burnout Challenge Managing People's Relationships with Their Jobs ด้วยนะครับ คริสเขาได้เรียนรู้และเขาก็ได้สรุปออกมาว่าสภาวะ Burnout นั้นมันรุนแรงกว่าความเหนื่อยล้ารายวันเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็สาเหตุที่แท้จริงของ Burnout อยู่ที่คำว่า ความเครียดเรื้อรังสะสมครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย คริสเขาได้ออกแบบวิธีการตรวจสอบ แล้วก็หาแนวทางแก้ไขสภาวะ Burnout อย่างง่ายเลยครับ ภายใน สอง นาทีขึ้นมา ซึ่งเป็นแบบประเมินอย่างง่ายที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า Burnout เนี่ยสภาวะ Burnout เป็นความเครียดเรื้อรังสะสมที่มีแหล่งที่มาอยู่ทั้งหมด หก แหล่งด้วยกัน วิธีการนะครับ ผมอยากให้คุณเตรียมกระดาษ เตรียมปากกามาไว้ใกล้ๆมือ แล้วก็ลองให้คะแนนดูว่า ใน หก แหล่งที่เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปทีละแหล่งอย่างละเอียดนะครับ แต่ละแหล่งคุณรู้สึกเครียด รู้สึกโห ไม่โอเคมากๆกับแหล่งนั้นขนาดไหน โดยให้คะแนน ศูนย์ถึงสิบ โดยที่ศูนย์อยู่ที่ไม่เครียดเลย สบายๆ ชิลๆนะครับ แล้วก็สิบนี่คือเครียดมาก เครียดหนักมากนะครับ ลองให้คะแนนดูครับ หก แหล่งมีอะไรบ้าง หนึ่งครับ ปริมาณงาน หรือ workload ยิ่งปริมาณงานในแต่ละวันของคุณมีมาก แล้วก็ต่อเนื่องดูเหมือนไม่มีวันจบสิ้นมากขนาดไหน โดยเฉพาะ โดยเฉพาะนะครับ ถ้าภาระงานเหล่านั้นมันบดบังหรือว่าจำกัด ความสามารถหลักๆในตัวของเรามากเท่าไหร่ ยกตัวอย่างสมมุติว่างานของคุณคือเป็นครู เป็นอาจารย์ที่ต้องสอนหนังสือ แต่คุณต้องมาทำงานเอกสารกองโตเต็มโต๊ะเนี่ย อันนี้แหละครับ เรียกว่าเป็น workload ที่ส่งผลกระทบต่อสภาวะ Burnout เป็นอย่างยิ่งครับ นี่คือข้อแรก ลองให้คะแนนดูนะครับ หนึ่งถึงสิบ นะครับ หนึ่งคือรู้สึกชิลๆไม่ได้อะไรมากมาย สิบ นี่คือเครียดมากนะครับ สอง คือคุณค่าหลักหรือ values ครับ values คือ สิ่งที่ทำให้เราเชื่อมโยงกับงานที่เราทำในระดับลึกครับ คุณค่าที่เรายึดถือ มันสอดคล้องหรือว่าตรงกับคุณค่าของงานนั้นไหม ถ้ามันยิ่งสอดคล้องหรือว่าเชื่อมโยงหรือว่าตรงกันมากเท่าไหร่ เราจะรู้สึกถึงการมีความหมายหรือว่า meaningful แล้วก็รู้สึกมีส่วนร่วมหรือว่า engage กับงานมากขึ้นครับ ถ้ามันไม่ได้สอดคล้องกัน หมายถึงว่าสิ่งที่เราให้คุณค่ากับสิ่งที่งานมันให้คุณค่าหรือว่าสร้างคุณค่านะครับ ถ้ามันไปคนละทิศคนละทาง เราก็มีโอกาสที่เราจะเบิร์นเอาได้ครับ สามครับ คือเรื่องของ reward reward คือรางวัลที่เราได้รับจากการทำงานครับ ซึ่งแบ่งเป็นสองส่วนย่อยๆ คือ รางวัลที่เกี่ยวกับการเงิน เช่นเงินเดือนโบนัสนะครับ ส่วนแบ่งปันผลหุ้นต่างๆ กับอีกส่วนหนึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันคือรางวัลทางสังคมครับ เช่นการได้รับการยอมรับ ฉะนั้นถ้างานที่เราทำมันรู้สึกว่าเออคนในสังคม คนในองค์กรเขาไม่ได้ยอมรับเนี่ย ก็อาจจะต่อให้เราได้เงินแล้ว แต่ว่ามันก็ อาจจะส่งผลให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ reward ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ได้ครับ สี่ ครับ คือเรื่องของการควบคุมหรือว่า control ครับ การควบคุมหมายถึงอิสระที่เรามีต่อการที่เราสามารถควบคุมตัวเองได้ ควบคุมเวลาของตัวเอง ควบคุมสถานที่ทำงานของตัวเอง ควบคุมวิธีการ ทำงานของตัวเราเอง ยิ่งเราควบคุมสามส่วนนี้ได้มากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะเบิร์นเอาท์ก็น้อยเท่านั้นครับ ห้า ครับ คือความเป็นธรรมหรือว่า fairness ความเป็นธรรมคือความรู้สึกว่าเราได้รับการปฏิบัติ ได้รับการมองเห็น ได้รับการมองอย่างเท่าเทียมกับคนอื่นๆในที่ทำงานนะครับ อันนี้ต้องละไว้ว่าในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เหมือนกัน ซึ่งมันไม่แน่นอนว่าไม่ได้เกี่ยวกับยศไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งอยู่แล้วนะครับ อันนี้ถ้ามันมีตำแหน่งที่แตกต่างก็เป็นเรื่องธรรมดาที่อาจจะมีการปฏิบัติที่แตกต่างกันบ้าง แต่ว่าอย่างน้อยในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง พนักงานคนหนึ่งในองค์กรเนี่ยได้รับการมองและได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมหรือไม่ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ ต่อมาครับ ข้อสุดท้ายข้อที่ หก คือ community หรือว่าสังคมครับ พูดง่ายๆว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนที่เราร่วมงานด้วยทำงานด้วยในทีมของเรา หรือว่าต่างทีมต่างแผนกเนี่ย มีส่วนสำคัญกับความรู้สึก burnout ครับ ยิ่งความสัมพันธ์ดี โอกาสที่เราจะ burnout ก็น้อยมากเท่านั้นครับ แต่ถ้าความสัมพันธ์ไม่ดีทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งคุยกันไม่ได้ อันนี้มีโอกาส burnout สูงมากครับ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วล่ะว่าองค์ประกอบที่มันที่มันเป็นองค์ประกอบสำคัญของสภาวะ burnout มีอยู่ หก อย่างผมทวนนะครับ มีเรื่องของ workload ปริมาณงาน values หรือว่าคุณค่าหลักของงานที่เราทำ reward นะครับ ซึ่งแบ่งเป็น reward ด้านตัวเงินกับ reward ด้านสังคมนะครับ control หรือการควบคุมนะครับ มีอยู่ สาม องค์ประกอบหลักๆ คือการควบคุมเวลาของเรา ควบคุมสถานที่ในการปฏิบัติงาน ควบคุมวิธีการหรือสไตล์การทำงานของเรานะครับ ข้อที่ ห้า คือ fairness หรือความรู้สึกว่าได้รับความเป็นธรรม และข้อที่ หก คือ community หรือว่าสังคมนะครับ ความสัมพันธ์ที่เรามีต่อสังคม หก ข้อนี้ครับ ลองประเมินและก็สรุปคะแนน เราให้คะแนน หนึ่งถึงสิบ ในแต่ละข้อเนาะ ถ้าเกิดว่าคะแนนยิ่งมาก โอกาสที่เราจะ burnout ก็ยิ่งสูงมากเท่านั้นนะครับ เพราะอย่าลืมนะว่าถ้าเราให้คะแนนสูงนะครับ แปด เก้า สิบ เนี่ยแสดงว่าเราค่อนข้างมีความเครียดเรื้อรังสะสมเกี่ยวกับปัจจัยนั้นนะครับ ทีนี้คุณคริสเขาทิ้งท้ายไว้แบบนี้ครับว่า วิธีการ checklist แบบนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะทำความรู้จักทำความเข้าใจตัวเองก่อนว่า เอ๊ะ เรามีโอกาสหรือใกล้เคียงกับสภาวะ burnout มากน้อยขนาดไหน และถ้าเข้าใกล้คำว่า burnout ปัจจัยใดละใน หก ปัจจัยนี้ อาจจะมีมากกว่า หนึ่ง ครับ อาจจะ หนึ่ง สอง หรืออาจจะ สาม เลยด้วยซ้ำที่ทำให้เราเกิดความรู้สึก burnout เมื่อเรารู้ถึงสาเหตุนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการแก้ไขครับ เรานำหัวข้อที่ส่งผลกระทบให้เรารู้สึก burnout เนี่ยแหละนะครับ ไปพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานนะครับ กับลูกน้อง กับหัวหน้าของเราได้นะครับ ลองหา โซลูชันไป แบ่งปันนะครับ ลองไปเสนอกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้าเราด้วย ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ดีครับ มันจะช่วยลดนะครับ ช่วยป้องกันสภาวะ burnout ในการทำงานของเราได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ทิ้งท้ายนะครับ คริสเขาย้ำว่าการตระหนักรู้ว่าปัจจัยไหนหรือว่าแหล่งที่มาไหนองค์ประกอบไหนที่ส่งผลกระทบให้เรารู้สึก burnout นี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีมากในการแก้ไขสภาวะ burnout ของเรานั่นเองครับ ก็ถ้าเกิดคุณชอบนะครับ เรื่องของ skill ทักษะความสามารถ ในการทำงาน รวมถึง mindset ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในโลกยุคใหม่นะครับ ก็อยากให้ติดตามเพจของเราไว้ให้ดีๆครับ ก็จะมีเรื่องของทักษะ มีเรื่องของวิธีการ how to รวมถึง mindset ดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานร่วมกันในโลกยุคใหม่มาให้คุณได้รับรู้ครับ และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ